สวัสดีครับดูแก้วดูแก้วอยากกินกินอ้อยกับพี่มิ้น โอ้ยืนเลยครับยืนยืนเลย ดูยืนโอ้อยากกินอ้อยโอ้ยแก้วมานี่มา มาพี่แม็กเอาตังค์ให้เอาพี่แม็กเอาตังค์ให้ไปซื้อกล้วย ไปซื้อกล้วยเลยเอาไปซื้ออ้อยเร็ว ไปซื้ออ้อยไปซื้ออ้อยไปซื้ออ้อยนี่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 มานี่
มามา
นี่มา ไปซื้อกับพี่มิ้นเร็ว ยี่สิบบาท <laughs> ยี่สิบบาทได้กี่อันจ้า
ไปห้าอันนะจ๊ะ
<laughs> วันนี้ดีพี่อย่าให้เร็ว ค่อยๆให้กินค่อยๆเคี้ยวเดี๋ยวติดคอ แม่ขอเงินแม่อีกเร็ว <laughs>
แถม อันนี้แม่ค้าแถมนะ
แก้วแก้วไปขอแม่อีกร้อยหนึ่งเนาะ เอาแบงค์ร้อยแล้ว เอาแบงค์ร้อยพี่แม็กไปเรียนแล้วแก้ว
ขอขอแม่ต้อย ขอแม่ต้อย
<laughs>
ไปขอแม่ต้อยเอ้ยเคาะป๊อกป๊อกขอแม่ต้อยก่อน้ไป
โอ สวัสดีจ้า เดี๋ยวฝึกครับ แล้วจะจะฝึก อะไรว่า
แม่ต้อยหนูขอเงินหน่อยค่ะ ขอแม่ต้อย
ทบทวน
ขอแม่ต้อย
ทบทวน
ล้วงแต่เงินแม่นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ต้องเอาตังค์ไว้แล้วแก้วมานี่
เอาไหมเอาไหมแกเอาไหม
แม่ยังไม่เขาอะ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์พี่มิ้นไม่ให้หรอก แกเอาไหมนี่
นู่นนู่นเอากับแม่เอากับแม่
ไม่มีตังค์พี่มิ้นเขาไม่ให้หรอกลูกซื้อพี่มิ้นเขาน้อยเขาตกงานอ่ะ
ฮะตกงาน
เออ
อะไร
ขอบคุณค่ะ
ซื้อพี่มิ้นเขาหน่อยเขาตกงาน
ช้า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  ไม่ฉายไม่ฉายเดี๋ยวเป็นอ้อยลำนะครับ กระตานี้เป็นอ้อยปอก อ่าคุณพ่อฝึกให้แล้วครับพ่อฝึกให้กับแก้วตานะครับแล้วเราก็
กินให้หมดก่อน
ทบทวน เป็นการทบทวนแล้วกันครับ ว่าเช้านี้แก้วตากำลังหิวหิวนะครับ หิวจนถึงขนาดกับปีนเสาบ้านเลยนะครับผม หมดยัง เอาเดี๋ยวพี่แม็กให้เอา
โอ้แม่ค้าแถมจนลืมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวให้ เขาเคี้ยวสักครู่กันครับ
พี่พี่แม็กหาพี่แม็ก
ทำไงก่อน
หาพี่แม็กหาพี่แม็ก
โอ้ยอย่าไปยืน ยังไม่มีตังค์จะไปขอแม่ค้ากินได้ไง
สวัสดีพี่แม็กนี่ลูกสวัสดีพี่แม็กเร็ว
แก้วนี่มา
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสิ
สวัสดีจ้าก่อนเร็วโอ้ยโอ้ยยังไม่ได้ให้ตังค์เลยนั่น จะไปเอาอย่างเดียวแล้ว
หาพี่แม็กหาพี่แม็กหาพี่แม็กก่อน
แก้วมานี่เร็วสวัสดีจ้าจ้าก่อนจ้าเร็วจ้า จ้า อ่ะ อ่ะ
จ้าเร็วเนาะ
อ่ะไปหาพี่มิ้น
ไม่เป็นไรได้แต่ได้ตังค์
มามามา
ไปดู
เออขอบคุณค่ะ
นั่นน่ะ
พี่มิ้นได้ค่าก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะวันนี้
ได้ละบาทแล้ว
ได้แล้วสี่สิบบาท
สี่สิบบาทแล้ว
ค่าก๋วยเตี๋ยว
ช้าช้าคิดช้าช้า
พ่อรุนมีให้ไหมร้อยหนึ่งพ่อรุน น้องแก้วซื้ออ้อย พ่อรุนมีให้หนูไหม พี่มิ้นขายอ้อย
ยังไม่ได้ไอ้ยังไม่มีตังค์เลยจะไปขอแม่ค้ากินเลย ไปขอพ่อเร็ว ไปขอพ่อเร็วไปขอพ่อเร็ว โอ้ขายดีนะครับ ขายดี <laughs> แก้วตัวเดียว กินเก่งมากเลย
เดี๋ยว
นู่น
เอาในฟองให้ตังค์เอาเอาเอา
เสียงพ่อ
หาพ่อไปหาพ่อไปหาพ่อก่อน
เดี๋ยว
หาพ่อพ่ออยู่ข้างหลัง
เดี๋ยว ทำไมไม่ปล่อยเลย ตังค์ไปให้ไปซื้อได้ลูกด้วยยินบอก
<laughs> เอาเข้าปาก
อันไหนแม่ต้อยตังค์มาดูแม่ขายทำเป็นไหมดูแม่กับลูก
ได้เอ้ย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 ไม่ให้ไม่ยอมให้
อ้าวแม่ค้าหยิบก็ได้
ไม่ยอมให้ไม่ยอมให้ไม่แกล้งแม่ค้า ไม่ฉายบ่ถ้าไม่ฉายแล้วไม่ฉายมาซื้อกล้วยอ้อยอ้อยนะ
แม่ขายจะซื้ออ้อยเป็นไหม
ไม่ฉายนี่ต้องเป็นอ้อย อ้อยลำแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้าขอปอกแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ฉายเอาให้เป็นลำก็ได้ วันนี้กล้วยหมดนะครับกล้วยหมดเรามาขายอ้อยแทน
มานี่มานี่มานี่ไปไกลๆไปนู่นไปนี่เดี๋ยวพ่อจะพาไปกินนี่ มานี่
พี่มิ้นปอกอยู่ ดูดูดู <laughs> พ่อนี้ชอบสร้างโจทย์ให้ แม่ฉายยากๆตลอดนะครับดูไปเดินมันตั้งแต่นู่นเลยครับ
ใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว มานี่เร็ว มาละมา มานี่มานี่แต่กสิยายออกหน้าประตูเลยนะ
ไปหาคนอันนี้เลยเลยนะ
อันน่ะเอ้ย ยี่สิบบาทเอาไปหนึ่งมัด โอ้นะ
แม่แม่
<laughs>
แม่แม่จะเอาไปทั้งลำเลยเหรอแม่
นู่นแม่ฉายฉลาดนะครับใครว่าแม่ฉายไม่ฉลาด
เอาหอมเอา
ไปหอบไปเร็วหอบไป
หอมเอาหอมเอา
หอไปไปให้ลูกกินด้วย
หอบไปเร็ว
เก็บเอาละเก็บเอาเก็บเอาไป
มานี่ลูกมานี่มามามาเก็บมาเก็บมา
เก็บเอา เก็บมา
แม่ฉายนี่ยี่สิบบาทเอาไปหนึ่งลำเลยนะครับไปเลยไปหอบไป
เก็บเอาละ
เอาอะไรจะเลือกเอาอะไรลูก
เก็บเอา
มามานี่มานี่มานี่
ไปหอบไปเร็ว
เออรู้สึกเหมือนแม่ค้าจะขาดทุนนะคะไปตั้งสองมัดเลย
อูน สองมัดเลย
ไปไปแบ่งลูกกินด้วย
มัดละสิบบาทใช่ไหม
แบ่งลูกไหม แบ่งลูกไหมนั่น
ไปผู้เดียวเสย
แบ่งลูกป่ะนั่น
วันเอาไปผู้เดียวเสยนะ
แม่เพชรจะได้กินด้วยป่ะนี่
<laughs> แก้วแก้วแก้วโอ้แก้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้แกช่วยก่อนช่วยกินก่อน
พี่เหลือป่ะ เอามายี่สิบบาทจะให้พอปล่อยแก้วนะ เดี๋ยวรอพ่อปล่อยแก้วก่อนครับ แก้วมานี่ มาไหมนั่น ไม่มาแล้วแก้ว
ไม่มาแล้วได้กินกับแม่
แก้วมานี่เร็ว
ปล่อยให้พี่นุ๊กไปกินด้วยพี่นุ๊กไปกินกับแม่สายลูก
แก้วมานี่มา มาเร็ว แก้วมา มา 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 มามันไม่มาเลยครับ แม่ฉายนี่ซื้อยี่สิบบาทกินกันทั้งแก๊งเลยครับ กินทั้งครอบครัวเลยครับ คุ้มแล้ว เอ๊ะ มานี่มา เอ๊ะพี่นพไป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 กินกับ น้องไป พี่นพขอจะเดินออกไปกินกับพี่มิ้นเลยนะครับ ฉลาดนะครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
จะไปซื้อพี่นพซื้อกล้วยซื้ออ้อยเป็นไหมนี่ รู้ซื้อเหมือนแก้วตาไหมแล้วแก้วตานี่ซื้ออ้อยเองเลยนะ
นกไปก้าวไปก้าวให้ไปลูก
<laughs> พี่นพเดี๋ยวแม่ค้ากลัว ซื้อยี่สิบบาท ยี่สิบบาทมาสองมัด คุ้มแล้วลูกค้าก็คุ้มเท่านั้นแล้ว แม่ค้าก็ขาดทุนตัว ถ้าแม่แม่ค้าคนไหนเจอ แม่ช้างกับลูกช้างสองเชือกนี้นะครับ ฮะ
อันนี้ยี่สิบบาทบอก
ยี่สิบบาทนี่ตัว
นี่นะ
ยี่สิบบาทเอามาสองมัดนี่ไปเอาเองด้วย
ขาดทุนมา
นั่นแล้ว แต่แม่ค้าคนไหนเจอช้างสองเชือกแม่ลูกนี้นะครับสองเชือกนี้
เอาพี่มิ้นไม่ได้สับให้บอก
<laughs> อย่าขายนะครับ
ไม่ได้สับให้นะเขาประกอบมาเป็นมัดเลยเหรอ
ค้าขายไม่ทันใจลูกค้าค่ะ
ลูกค้าไปห่อเอา
เป็นมัดเลยบอก
ลูกค้าไปหอบเอาเมื่อกี้เองเลย
ฮะ
เขาไปหอบเองเลยสองมัด
เอ๊ะมาละสิบบาท
บ่ว่าแหละครับหอบเอาเองเลยแหละครับแม่ชาย
บาท มาละสิบบาทไป
ขาดทุนแล้ว วันนั้นแย่งกันอีก <laughs> อย่าลูก ถ้าเกิดว่าซื้อแม่ลูกสองเชือกนะครับ ให้ระวังนะครับระวังโดนปล้นนะครับยี่สิบบาทอาจปล้นทั้งร้านได้เลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ฉายสะใจไหม ถ้าไม่ฉายไม่ฉายไปปล้นร้านพี่มิ้นเลยนะยี่สิบบาทเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินน้ำแล้วไปเล่นน้ำหมดแล้ว แก้วยังมั่มมั่มอยู่ครับ แก้ว แก้วมานี่เร็ว ครับ ก็เขาได้กินแล้วทีนี้เขาก็เริ่มไม่ทำแล้วครับ พ่อเอา เอ้ย แม่ฉาย แม่ฉายไปหอบมาให้กินสองมัดแล้วครับ ก็ให้เขากินนะครับ ถ้าเขาได้กินแบบนี้เราก็ยังฝึกเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขายังสนใจกินอยู่ เขายังไม่สนใจที่จะทำนะครับ แต่ถ้าช่วงที่จะฝึกก็คือช่วงที่แบบเขาหิวๆ เขายังไม่มีหญ้านะครับ เราก็แบบฝึก ฝึกแล้วก็ให้พี่มิ้นปอกอ้อยไว้รอ เวลาเขาทำก็ให้เขากินนะครับ ดูเหี่ยน เสียงเหี่ยนดังกรอบๆเลยครับ แม่จ๋านี่ซื้อยี่สิบบาทได้กินกันทุกตัวเลยครับ พ่อดอยก็กินได้แล้วเหลือพี่ฟุก พี่ฟุก พี่ฟุกยังนะครับ พ่อยังติดธุระอยู่ครับ ดูหลาแก้ว ดูพี่นพ ดูครับ ดูนี่ ยี่สิบบาท คุ้มไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะขอปิดคลิปไปแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ๆคนดูทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะ ดูคลิปนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ